สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพบพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะ ยายดวนจะมาพูดถึงเรื่องลี้ลับพี่น้องเรื่องลี้ลับ ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เว้าตั้งแต่สมัย เจ็ดแปดปีขึ้นหลัง ยายดวนได้ไปเฝ้าน้องสะใภ้อยู่โรงพยาบาลของจังหวัด เพราะว่าน้องสะใภ้นะประสบอุบัติเหตุ ยายดวนก็เลยไปเฝ้าเพราะว่า น้องชายนะ มันก็เป็นตำรวจเนาะ บัดนี้ก็มีลูกสองคนน้อยๆอยู่ปสองก็อยู่ปสาม มันยังเป็นเด็กน้อยอยู่ เพราะว่ามันต้องมีผู้ไปเฝ้าไปเฝ้าแม่มันแล้วก็พ่อนี่ต้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกกินแล้วก็ ไปทำงาน มันยายดวนก็เลยได้ไปเฝ้า ไปล่ะพี่น้องไปฮอดโรงพยาบาลเนาะ ไปฮอด ยายดวนก็นั่งอยู่นั่งอยู่กับน้องไผ่ล่ะอยู่อันอยู่เตียงคนไข้นั่นล่ะ ยายดวนได้ยินเสียงเสียงเว้านี่ลักษณะบ่แม่น ภาษาบ่แม่นภาษาคนไทยเฮาเว้าเนาะ แต่ว่าก็เว้าลาวพี่น้องแต่ว่ามันเป็นภาษาสำเนียงของของพี่น้องฝั่งลาวเนาะ ยายดวนก็เลยสงสัยบัดนี้ ยายดวนก็เลยลุกไปถาม อันหมู่เจ้ามาแต่ไสว่าซั่นหมู่เจ้าเป็นคนไทยบ่ เขาเจ้าก็เลยว่า ข้อยมาแต่ฝั่งลาว เอาอยู่ฝั่งลาวเจ้ามาเอาเมียคนไทยติถามเราเนาะ เราก็เลยว่าบ่แม่น ข้อยมารักษา เอา เจ้าคือมาได้เพราะว่ายายดวนนี่ บ่เคยไปโรงพยาบาลนั่นแบบ ใกล้ๆกับฝั่งลาวนั่นนะ ยายดวนสิบ่เห็นไสเว้าง่ายๆสิโลดคันบ่จั่งซี้ก็บ่ได้ไปเห็น บัดนี้พี่น้องฝั่งลาวก็เลยว่า ก็มาได้นั่นตั่วว่าซั่น เอ้าหมู่เจ้ามาทางใด หมู่เจ้าอั่นข้ามเรือมาติมันมีมันมีเรือเครื่องเนาะ แม่นบางคนก็ก็ข้ามอันทางอันสะพานไทยลาว เพิ่นเว้าให้ยายดวนฟังเนาะ โอ้ยายดวนเลยว่า มาได้อยู่ติ เพิ่นเลยว่ามาได้คันมีเงิน ก็เลยถามว่าเจ้าเป็นอิหยัง เลาก็เลยว่าขาเลาหัก เอ้าเจ้าเป็นอิหยังมาก็ยังไปถามเขาเจ้าต่ออยู่พี่น้อง เลาก็เลยว่าคืนนั้นน่ะตีสามกว่าๆนี่ล่ะเราสิไปนา ไปนาบัดนี้ เราก็ขี่รถไปเรื่อยๆเนาะ ทางเขาเจ้ายังบ่ทันได้เจริญคือทางเราแล้วว่าเราก็ขี่เกียร์สอง ขี่ไปเกียร์สอง เราไปเห็นคนยืนยืนอยู่ข้างถนนน่ะแหม ร่างดำๆใหญ่ๆเราก็คิดว่าผู้ใดสิมายืนอยู่นี่มันร่างใหญ่เนาะร่างดำๆบัดนี้พอจะใกล้จะมาถึงน่ะแหม ร่างดำๆน่ะแหมกลิ้ง กลิ้งตัดหน้าเราแหมตัดหน้ารถมอเตอร์ไซค์นั่น เราก็เลยหลบเราว่า เราหลบล่ะ เรานั่นไปตำกับต้นไม้ ดีแต่ว่าเราบ่ได้ขับเกียร์สามเกียร์สี่ เราคอยไปเกียร์สอง บัดนี้ขาเราหัก ขาเราไปกระแทกกับต้นไม้แม่หัก ก็เลยได้ข้ามมารักษา ทั้งโรงพยาบาลฝั่งไทยยายดวนก็เลยว่าเอ้าคือบ่รักษาทั้งอันทั้งโรงพยาบาลฝั่งลาว เพิ่นก็เลยว่าบ่เครื่องมือบ่มีเครื่องมือบ่หลายคือทั้ง คือทั้งฝั่งไทยหมอเก่งฝั่งไทยนี่หมอเก่งเขาเว้าเนาะเว้าตามที่เขาเว้า อันทั้งฝั่งไทยนี่หมอเพิ่นเก่งเครื่องมือก็หลายน่ะนะผีฝั่งลาวก็หลอกคือผีฝั่งไทยอยู่เนาะยายดวนคิดว่าเนาะ ที่นี่ ยายดวนนอนอยู่ห้องอันคนไข้รวมน่ะเนาะ ประมาณห้าคืน บัดนี้ยามมื้อเช้ามื้อที่หกนี่แหม บัดนี้หมอก็เลยสั่งเข้าห้องพิเศษห้องพิเศษมันว่างแล้วเนาะ ห้องพิเศษนี่มันเงียบเด้พี่น้อง อยู่นำกันแค่สองคนแหม ตกกลางคืนมาหกทุ่มกว่า ยายดวนนอน บ่แม่นฝันเด้พี่น้อง มีเสียงคนเปิดประตูเข้ามาแหม ย่างเข้ามาเด้เป็นผู้หญิง เก้าผมขึ้นเนาะ ถามยายดวนว่าจั่งซี้ล่ะ ว่าเจ้ามาแต่ไส ยายดวนก็เลยว่า มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ยายดวนว่าจั่งซี้ล่ะตอบนั่น สิมาอยู่นี่โดนบ่นานบ่ถามยายดวนเนาะ ยายดวนก็เลยว่าจัก จักสิอยู่โดนนานส่ำใดดอกต้องรอเบิ่งน้องสะใภ้ซะก่อนยายดวนว่า คันน้องสะใภ้หายเร็วนี่ก็สิได้เมือเร็ว ยายดวนตอบเขาว่าจั่งซี้ล่ะ คืนที่สองเด้พี่น้อง ยายดวนนอนนอนอีก นอนกำลัง หลับหลับ เวลาเก่านี่ล่ะ เสียงเปิดประตูย่างเข้ามา ย่างเข้ามาสองคนเด้ผู้หญิง ย่างเข้ามาบัดนี้บ่ปากบ่เว้า แต่ว่าบ่แม่นคนเก่าเดะ ย่างเข้ามาบัดนี้ยายดวนเพิ่นนอนอยู่อั่นอยู่อยู่ข้างใต้มันมันมันสิเป็นโซฟาเนาะอยู่ข้างใต้สำหรับอั่นให้เรานั่ง ยายดวนก็เลยนอน ผู้หญิงผู้หนึ่งไปนั่งอยู่ใต้ตีนยายดวน ผู้หนึ่ง มายืนอยู่เทิงหัวยายดวน อันมาเล่นผมยายดวนแหมเฮ็ดผมยายดวนแหมเฮ็ดเล่นหัวน่ะแหม อีกผู้หนึ่งนั่งอยู่ใต้ตีนนั่นเอานิ้วมือน่ะแหมมาเคลียร์มาเคลียร์ฝ่าตีนยายดวนน่ะแหม ยายดวนนั่นหัว ทั้งหัวทั้งหนักกระเดี่ยมแหมพี่น้อง จักกะจี้แหมพี่น้องจักกะจี้แหมมันเอาเอานิ้วมือมาเล่นมาเล่นฝ่าตีนยายดวนน่ะแหมยายดวนก็ จักกะจี้หนักกระเดี่ยมแหม ยายดวนนั่นหัวกระดิกก็บ่ได้มีแต่หัวหัว หัว นี่แหละเขาว่ามันมันไหลเนาะ บัดนี้ น้องสะใภ้นั่นมันได้ยินเสียงหัวมันเลยปลุก มันเลยเอิ้นมันก็เลยเอิ้นมันตะโกนน่ะแหมมันเลยตะโกนใส่ว่าป้า ป้าป้าป้าหัวเราะหยังอะนะ เลยสะดุ้งขึ้นมาพี่น้อง ตื่นขึ้นมา โอ้ ป้ามันป้าฝันเด้ว่าซั่น มีผู้หญิงอัน สองคนว่าซั่น ผู้หนึ่งมาเล่นผมป้าแล้วผู้หนึ่งมาอัน มาเอามือนี่มือนี่แหม มาเคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์ฟาตีนป้าว่าซั่น ป้าก็จักกะจี้เนาะป้าก็นักกระเดียมเลยว่าจั่งซี้ก็เลยหัวว่าซั่น บัดนี้น้องไผ่มันก็เลยหัวขวนดอกโอ๊ย ป้าคิดหลายมั่งเพิ่นว่า ฝันมั่งเพิ่นว่ามันว่าเนาะก็เลยว่า เออ ก็เลยบ่บ่ถกเถียงเขา ก็เลยเออแม่นก็แม่นเลยว่าจั่งซี้ล่ะ บัดนี้คืนที่สามมาพี่น้อง ยายดวนก็คิดเด้บัดนี้คิดย้านเนาะ คืนที่สามมา แหม เป็นอีกพี่น้อง ย่างเข้ามาทางประตูแหม ย่างเข้ามาทางประตูบัดนี้ ผมยาวปล่อยผมดิย่างเข้ามานั่น ย่างมา ผู้หนึ่งมานั่งเต็งเอิกยายดวนเนาะเต็งอึบลงแม่นางลง ผู้หนึ่งคม คมขาคมตีนไว้ยายดวนเอายุงสิละยุงสิยุงสิละยายดวนแม่ สะบัดก็บ่ออก ขยับก็บ่ได้ ขยับเขยื้อนบ่ได้เลยนะพี่น้อง ใจก็สิขาดเพราะใจบัดนี้มันนั่งแต่เอิกนี่เนาะ ตายยายดวนว่าตายก็คักกูตายก็คักยายดวนว่าจังซี่ล่ะ บัดนี้ ยายดวนก็ฮ้องเนาะตะโกนใส่น้องไผ่ ตะโกนใส่ก็บ่ได้ยินแล้วบ่ผีอำพี่น้องแม่นบ่ ตะโกนใส่จังไดก็บ่ได้ยิน เฮ็ดจังไดก็บ่ได้ยิน ขยับเขยื้อนสะบัดแขนสะบัดขา กะเตะบ่ออกหนักอึ้งตึงอยู่หนักไปเบิดน้ำแข็งน้ำขาน่ะแหม มันคมไว้พี่น้องมึงแน่คมยางคัก คมขาคมแข้งไว้ โอ้ยบัดนี้ตายคักละกูบัดนี้พี่น้องผีอำนี่กับนางติงนี่มันใจสิขาดได้พี่น้องแม่นบ่ บัดนี้ก็เลยตัดสินใจ ทองนะโมเนาะ ทองนะโมอยู่สามจบทองนะโมอยู่สามจบอีก บัดนี้ใจก็สิขาดพี่น้องเหือก็แตกออกบัดนี้ใจนี่คือจังสิขาดปุ๊ดนี่เด้อันยามมันติงเฮานี่แหมเป็นแต่ คือจังสิปุ๊ดนี่แหม ก็งาบขึ้นมาพี่น้องบัดนี้ยายดวนก็ทองอีก ทองไปทองมาบัดนี้ ยายดวนนั่น ยกขาขึ้นเนาะตัดสินใจกั้นยกขาขึ้นแหม ยกขาออกจังซี่ล่ะเตะมันแหม ยายดวนนั่นลืมตาได้เบิดเด้เห็นเบิด หันหน้าไปสิหาน้องไผ่จังซี่เอิ้นเอิ้นน้องไผ่จังซี่ก็หันไปเอิ้นอยู่หันหน้าไปนั่นน่ะ ปรากฏว่าคือจังเจ้าของลุกขึ้นนั่นชะโงกของมันจังซี่แหมก็ลุกขึ้นมาอยู่ แต่ว่ามันลุกบ่ได้ดอกแต่ว่ามีเป็นความรู้สึกซื่อๆพี่น้องเป็นความรู้สึกว่าเฮาน่ะลุกขึ้นมาซื่อๆยกแขนน่ะแหม ก็ยกแต่ว่ายกบ่ขึ้น ผลสุดท้าย ยายดวนเลยตัดสินใจ เอาตีนนั่นแล้วยันพี่น้อง มันคมขาไว้เนาะเอาตีนเตะเลยตีนยันเลย เลี้ยวเห็นแต่หนามันข้างกับไตมันแหมนี่นี่ข้างมันนี่ใส่เลยแล้วตัดสินใจยกขึ้นใจก็สิขาดเพราะใจ ฟงพี่น้องฟงออกพุ่นแล้วฟงตกออกกัน <coughs> จากไปทั้งอันหมองโซฟาพุ่น บัดนี้ อีมันเต็งนี่ยังบ่ทันได้ออกเลยอีมันเต็งน่ะ ตัดสินใจลุกขึ้นบัดนี้ ลุกขึ้นมา มันนั่งเฮ็ดคือซื่ออยู่แหมคมไว้แหม ยายดวนนี่เอากำปั้นนี่แล้ว โศกใส่หนามันเลยปรากฏว่าปรากฏว่ากำปั้นพี่น้องโศกมันสู้บ่ได้เนาะ มันหงายบัดนี้ มันหงายไปหงายหลังลงมันไปทั้งตีนยายดวนยายดวนก็ตัดสินใจเอาตีนยันพี่น้องตีนยันตกพุ่นไปทั้งโซฟาพุ่น หายไปเลยพี่น้อง จักหายไปใส่ ตื่นขึ้นมาบัดนี้ ยายดวนก็เลยปลุกหลวงไผ่โอ้ผีอำป่าที่บางสิเป็นแบบนี้ป้าบ่อยู่เด้ยายดวนวางสิล่ะ ยายดวนบ่อยู่เด้ยายดวนโทรน้องชายบัดนี้เอื้อยบ่อยู่เด้เอื้อยอยู่บ่ได้เอื้อยก็เลยว่าเอื้อยบ่มักห้องแอร์ตัวเขานั่นเอื้อยแพ้แอร์ตัวเขาแหม เอื้อยนอนบ่ได้ในห้องแอร์ว่าซั่น เอื้อยอยู่บ่ได้ เอื้อยเมื่อยแฮงเป็นหอบหืดบ่พี่น้อง บัดนี้ก็เลยว่าเอาซั่นน่ะเจ้าเมื่อบ้านซะก่อน เจ้าจังมาใหม่เด้อว่าซั่น บัดนี้ มันก็เลยเอามาส่งมาส่งขึ้นรถ บัดนี้พี่น้องไปบ่ทันได้พอสามมื้อแหน่โทรเอายายดวนมาอีก บัดนี้ยายดวนมีหลวงพ่อผางเด้บัดนี้ ยายดวนเอาหลวงพ่อผางไปนำบัดนี้หลวงพ่อผางนั่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้อยู่นำลูกชาย บ่ได้ยายดวนบ่ได้ถือแล้วเอาให้ลูกชายแล้ว ยายดวนก็แขนหลวงพ่อผาง กลับไปรอบสองนี่ไปนอนคืนแรก เสียงเปิดประตูเข้ามาผู้หญิง เปิดประตูเข้ามาย่างมาพี่น้องย่างมา มันย่างมาหอดอันหัวอันยายดวนนอนแหม มันย่างกลับคืน มันกลับคืนมันเฮ็ดหยังบ่ได้เพราะว่ายายดวนแขนหลวงพ่อผางไป กลับคืนลั่นละแต่มื้อนั้นมาน่ะบ่มีหยังเลย บ่มีอีหยังมาใกล้ นี่ล่ะเพิ่นว่าบารมี หลวง ปู่ผางซอย นี่บ่เชื่อก็จะลบหลู่เด้อพี่น้องเด้อ ยายดวนแขนหลวงพ่อผางนี่ ครั้งหนึ่งน่ะยายดวนไปในตลาดยายดวนป้าคำคำเด้มาประมาณ สิเข้าทุ่มหนึ่งนี่ล่ะ มาฮอดสะพาน สะพานยั่งมองนั่นผีดุ มาฮอดทางสิโค้งไหมพี่น้องหมอกควันจังมาแต่ไส นี่ล่ะอันบารมีหลวงพ่อผางนี่หมอกควันจังมาแต่ไสกุ้มเข้า จนว่ายายดวนเนี่ยเอาเอาหลวงพ่อผางน่ะมานบมือจังสิเอานบขึ้นเสียหัวจังสิ เมื่อยออกพี่น้องไม้ออกเลย อัน อันควันน่ะแหม จางหายไปเลยจางออกมาเนี่ยยายดวนเลียวเห็นทางเลย เห็นถนนมาน่ะแหม ยายดวนยังได้มาหอดบ้านนี่ล่ะบารมีหลวงปู่ผาง บ่เชื่อก็จะลบหลู่พี่น้อง ยายดวนก็เลยมาเล่าสู่ฟังเรื่องลี้ลับมันมีจริงของโรงพยาบาลมีอีหลีมีแท้พี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ